มีสะเดาด้วยค่ะ นี่ สะเดาฝรั่ง ยอดอ่อนๆเลย เก็บไปลวก จิ้มน้ำพริก พี่เพน มาเก็บสะเดาแล้ว โอ้ตรงนี้ ตูมเยอะมากเลยค่ะพี่เนี่ยมาตรงนี้ ออกมาพอแล้วแหละ เยอะแล้วเดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่พี่มา ฝนจะตกแล้วนะ พอแล้วค่ะ กลับบ้านเถอะ ออกนอกบ้านมา 2 กิโลค่ะเพื่อนๆ นี่ เมืองสปายาอยู่ที่เยอรมนีห้อมล้อมไปด้วยผัก ป่า เยอะมากเลยค่ะ ผลไม้ป่าก็มีเยอะ อุดมสมบูรณ์มากค่ะ ดู เห็ดก็เห็ดเยอะมาก ไม่ต้องขับรถไปไหนไกลเลย ขับรถออกจากบ้าน 3-4 กิโลก็เก็บเห็ดหรือไม่ก็เก็บผักป่าได้แล้ว นะ ได้ครบละสะเดาก็ได้ ดอกแคก็ได้ กลับบ้านทำกับข้าวก่อน ตามมากินกันนะคะเพื่อนๆ